อะไรมากับมันเป็นตัวเลขขึ้นเลยไหม
อืม
มันทีไรมากับหมุนปุ๊บหมุนปุ๊บปุ๊บสี่มันเป็นเลขหาได้ไหม
อืม
มันก็ลงลงคือเขาเขียนหนังสือนั่นแหละแต่ว่ามันเป็น ตัวซ้ำนี่แหละตัวตัวตัวเขาเขียนตัวตัวเลขนะว่าไง
ค่ะ
ตัวแดงเลยเหรอพ่อ
เลข เลขแดงขึ้นหน้าเอิกพ่อ
แดง
โอ้
พ่อก็เลยซองมึงสิเอาตัวเลขตัวนั้น
จึงคือ
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดิ์นะครับผมพ่อสวัสดิ์นะฮะนะ
ทุกคนก็ ครับครับ
ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะคุณพ่อ
แม่
ประสบการณ์หลังจากที่เรา
แม่น
เสียไปสามเดือนเหรอครับพ่อ
แม่น
ได้ไปนรกไปสวรรค์
นรกสวรรค์ไปมาแล้ว
โอ้
แต่ว่าบ่ได้เข้าในสวรรค์น่ะบ่ได้เข้า
ครับ
แต่นรกนี่เขาไปเขาไปเบิ่งอยู่ในในนรก
แต่แต่สวรรค์เราไม่มีรายชื่อ
บ่มีรายชื่อบ่ได้เข้าแต่ว่ามีแต่คนแต่งตัวงามๆมันเป็นประตูใหญ่บ่ได้เข้า
โอ้ ครับ จากจากนั้นมาพ่อก็จะ สื่อเห็น วิญญาณเห็นที่ว่าขับรถชนผีนี่คือยังไงครับพ่อครับ
<laughs> ขับรถชนผีนั่น วันนั้นเนาะวันนั้นขับไอ้รถพ่วงไอ้ไอ้เนี่ยที่ซาเล้งเนี่ยไปขายของ
ครับ
ไปดีๆนะขับไป ถ้าจะจะออกไปทางนาหวานบ้านนาหวานเดินนาหวานไป มันจะเป็นต้นต้นยางใหญ่ ต้นยางเนี่ยต้นใหญ่ๆมันพอจะไปถึงอ่ะมันมันไปชนเลยชนกลางวันเลย
ครับ
รถกระเด็นเลยไอ้ มันสะบัดคนกระเด็นออกเลยอ่ะ
อืมเห็นผีเลยเปล่าพ่อ
แต่เสียง มัน มันเป็นผีคนเมา
เอา
ผีเมา
อืม
<chuckles>
ผีเมามา
ครับ
อืม
เกือบตายตอนนั้นก็ได้
อืม
ไปหาหมอเลยนะ ไปเสียค่าหมอกับเบิดแปดร้อย เขาจนว่าเอาเอามาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นจาก จากไอ้ไอ้ ลมอยู่ข้างเงินถ้ากระเด็นไปน้อยหนึ่งถือกกย่างตายเลยล่ะ มันกระเด็นออกจากรถไปนะโค้งไปนะ
อืม ค่ะ
ว่างใดว่างหันนี่บ่พอ
ที่ไปบางทีไปขายของ
ไม่บัดนี้
อืม
เลขก็ออก
ที่ว่ารถตำพีนะ
นั่นแหละ
อื
เลขออกตอนมันออกเก้าศูนย์หรือศูนย์เก้านี่แหละ
ม
อ
ที่แรกเห็นเป็นอีหยั
ช่วงนั้น
ืม
งบ่เห็นเป็นหมา
บ่เห็นยังเลยไปหอดชนปึ้งเลย
อืม อืม
ที่แรกบ่เห็นเลย ทางเรียบๆนี่ทางไอ้ไอ้คอนกรีตนี่ บ่เห็นยังเลย แต่ว่า บัดตอนลมน่ะแนมเห็น เป็นผีเมา
อืม
เป็นผีเมาเลย เป็นคนเมาเซ่ซ้ายเซ่ขวาแสดงว่าไปกินงานไหนมาจากงานหนึ่งนี่แหละ
อืม
ไปชนผี
ใช่
โอ้หลังจากที่กลับมาจากนรกสวรรค์ปุ๊บก็จะมีเซนส์เห็นผี แล้วก็ ตัวเลขอย่างนี้แหละครับพ่อ
ใช่
อืมหลังจากที่เรามาต่องวดกันไปนะพ่อเนาะที่ว่าเลขขึ้นที่ตัวของคุณแม่แหละครับมันเป็นยังไงเล่าความฝันให้ฟังหน่อยได้ครับคุณพ่อครับ
ใช่ มันเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
ฝันว่า แม่คนนี้อ่ะแม่แม่คนนี้ฝันว่า ท่านมีท่านท่านคลอดบุตรออกมาใช่ไหม
ครับ
ท่านคลอดบุตรออกมาแล้วก็ ปรากฏว่าพ่อเดินไป เดินไปก็ท่านบอกว่า นี่ลูกลูกของคุณเขาบอกอย่างนี้
อืม
เขาบอกว่าลูกของพ่อนี่แหละ
ครับ
เขาเขายื่นมาพอพอพ่อยื่นมือไปใส่ ปรากฏว่าจะจับเด็กกันนะแต่มันเป็นเลือดไหลขึ้นมาเลย
ครับ อืม
วิ่งขึ้นมาตามตามแขนพ่อเลย
ครับ
มันจะเป็นมามาถึงตรงตรงอกพ่อเนี่ยจะเป็นเป็นตัวเลขห้าสี่หนึ่งเลย
ห้าสี่หนึ่ง
ใช่ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายที่พ่อก็จะให้ห้าสี่หนึ่ง
ครับ
พ่อมันมันฝันมันเห็นเห็น เห็นเห็นชัดมากเลยแหละ เออ
ห้าสี่หนึ่ง
แต่ให้กลับเอา
อื ม
อันนี้พูดนี่ให้ให้ไป
อืม
ซื้อลอตเตอรี่นะเออซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ ถ้าชอบเนาะ เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางให้
ค่ะ
บัดนี้ฝันจั่งใดเกาะค่ะ
สองตัว ฝัน ฝันว่าไอ้ไอ้
มันตามฝันแบบ
เนี่ยผู้นี้ล่ะเพิ่นขอดเล็กขอดูก เออ
เออ เพิ่นคลอดลูก
เพิ่นขอลูกเพิ่นเอามาให้พ่อ
อืม
เพิ่นเอาให้พ่อแหละเพิ่นก็เลยว่าเอานี่ลูกเจ้าเพิ่นว่าพ่อก็เลยเดมือเอา
อืม
ปรากฏว่าเลือดมันจากจับไอ้เด็กน้อยเลือดมันไหลแล่นขึ้นมาเลือดมันแล่นขึ้นมาก่อนเด้
แล่นขึ้นนำตัวเลาน่ะ
แม่นเป็นขึ้นในหนังเลยว่าน้ำแขนพ่อนี่แหละ
แขนพ่อหรือว่าตัวแม่
บ่ ส่วนพ่อเดมือเอาเด็กน้อย
เด็กน้อยอยู่ในมือ
อือๆ
บ่ก็สิจับเด็กน้อยจับเด็กน้อยจังซี่บัดนี้มันสิเป็นเลือดแล่นขึ้นมาเด็กน้อยก็ยังอยู่พุ่นเด้แต่เลือดเลือดเด็กน้อยมันแล่นขึ้นมาฮอดติ
อืม อื
บาดมาฮอดมันสิบื้อมันสิเป็นตัวเลขเลยห้าสี่หนึ่ง
ม เลขน่ะ ขึ้นอยู่ตัวพ่อสวาท
ขึ้นอยู่โต พ่อก็ได้แน่เบิ่งสิเอ้า
อืม
เลขตัวนี้ห้าสี่หนึ่งตัวนี้ก็เลยว่า
คุณแม่เพิ่นอายุจักปีแล้วค่ะ
คุณแม่เพิ่นก็อายุหก หกสิบเท่าไหร่วะ
หก
หกสิบเจ็ดหกสิบแปด
อืมคือผู้ออกลูกให้
คุณแม่ แม่น
อืม
แต่ตัวเลขขึ้นที่ตัวแม่หรือตัวพ่อ
ตัวพ่อ
ตัวพ่อแหล้วเนาะ
โอ
แต่แม่เป็นคนออกลูกให้
้
แต่ว่าเป็นคนออกลูกว่าสิเอาอายุแม่นำ
อืม อืม
วันนี้ก็เลยแม่ออกลูกให้พ่อนั่นก็เลยว่าเอาปอนเอาลูกมาให้พ่อนั่นนะปรากฏ
คุณพ่อด้วยนะ
อืม
ว่าพ่อยื่นมือเอา มันจะเป็นเลือด
อืม
เลือดแล่นขึ้นมาเลยนะไปจับตัวเล็กหน่อยมันจะเป็นเลือดออกจากเล็กหน่อยมันแล่นขึ้นมาเลยเลือดนะ
อืม เออ
เออ
เล็กน้อยก็ยังอยู่
มันเป็นโตอยู่แล้ว
มันจะไหลขึ้นมามันจะไหลขึ้นมาขึ้นสูบน้ำมานี่นะ
อืม
มองหอมันจะเป็นตัวเลขเลยห้าสี่หนึ่งเลย
อืมในฝันนั่น
นี่มันเป็นจังซี่ แม่น
พ่ออายุจักปีเกาะพ่อสวาท
พออายุหอยมันเกิดพศสิบเอ็ด จักปีวะ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกพศสิบเอ็ดได้พอเกิด
อืม
แต่ว่าพอน่ะมัก
ห้าสิบหก
เนี่ยมองไปนั่นเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นเลขเด้
อืม
เลขห้าสี่หนึ่งนี่ล่ะ
อืม
อืม
เว้าตรงๆนี่ล่ะจังว่าอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นไปหาไว้แหน่
เผื่อออกเนาะ
ลอตเตอรี่หามันมีสองโตสามโตหมุนนั้นหันแหละ
จ้ะ คันสิลงอายุไปนำก็ เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาแต่ว่าสิวงกลมไว้ตัวเพิ่นฝัน
แม่น
บางคนก็ถามเนาะของพ่อห้าสิบหกปีอ่า
ห้าสิบหกปีนะครับ
ห้าสิบหก
อืม
พอห้าสิบหกปี
อืม หกห้าเก้าตัวหันหัว
ห้าสี่หนึ่งคือเก่าเลย
อืม
เออสิบ่มาซะบ่
มันสิออกอีหลีบ่เจ้าพ่อว่า
ฝันฝันแบบไหนพ่อ
ฝันเห็นเป็นโตเลยแหล้ว
ลอยมาเลยเหรอครับ
ลอยมาเลย
ห้าสี่หนึ่งเนี่ย
แม่นพ่อมั่นใจแฮงๆเลยงวดนี้
อืม
พ่อมั่นใจอีหลีให้กลับเอาเพราะว่าคันคันแต่ว่าพ่อน่ะมักเลขห้าสี่หนึ่งอั่นให้หมุนเอาได้สามตัวนี่
ครับ โอ้
หาลอตเตอรี่ไว้ว่ามันอันนี้ก็หาเบิ่ง
ครับ
หามันมีหามีโชคมีหมาน
อืม
นั่นล่ะ
ตัวเดียวความชัดเจนเนาะ
นี่ก่อนเนาะเอาเอา
เพื่อความชัดเจนนะครับ เอฟ ซีครับ
เอา เอาเนาะเอาเนาะนี่เนาะ
มือบังตัวเลขนะพ่อ
แม่แม่เอ้ยพ่อ
มันว่าตัวเลขบ่
จ้า
อ่า
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นแล้วจ้า
ชัดเจนห้าสี่หนึ่งโอ้
เห็นแล้วเนาะ
ถือค้างไว้ก่อนเด้อ
ยงวด งวดที่แล้วข้อยซื้อเทิงหาหนึ่งเทิงหนึ่งสี่มันบ่
เดี๋ยววันนี้บ่
มันสิออกว่านี่แหละ
เดี๋ยวออกวันนี้เบิดเงินซื้อ
เลขพ่อคือห้าสี่หนึ่ง นะครับ เอฟซีส่วนข้างล่างเป็นอายุเนาะ
แม่น
อายุแม่กับอายุพ่อนะครับผม
อืม
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
ก็เลยจะไม่ให้พลาดนะครับ
ให้โชคให้หมานให้เฮงๆปังๆทุกคนเด้อให้ร่ำๆรวยๆนั่นแหละ
อืม คุณพ่อใจดีเนาะ <laughs> ไปขายของก็ให้
แม่นอีหลี
ไปขายของกับเทิงเส้น
เขาเซ็นจนหมด
ขายของจนเส้น
เทิงโกง
ทั้งเส้นทั้ง
หมดแหม
<laughs> จนไม่มีทุน
เอาเงินปลอมมาให้โอ๊ย
เอาเงินปลอมมาซื้ออีกแหม
แต่แม่น้
เอ
แฮ่งทุกข์ตื่ม
ย อืม
แฮ่งทุกข์แฮ่งตื่มอีก
โอ
อืม้
ยเนาะ พ่อขายอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้พอมาขายไก่ขายอันนี้แล้วเพราะว่าพวกผักพวกหยังก็แพงพวกบักแตงบักเขือก็แพงไปซื้อตอนนั้นไปซื้อซื้อบักเขือลูกค้าก็สั่งสั่งมาแล้วก็บ่ซื้อสดเด้บัดนี้
อืม ครับ พ่อหันมาทางนี้นิดนึง เขา
บ่ซื้อสดเด้บัดนี้ก็
เขาเซ็นบอกว่า
เซ็นอีกเด้
<laughs> เอ้ยเนาะเอาใจดีพ่อ
ใจดีหลาย
เอาเอาก็จังว่านั่นล่ะ
เดี๋ยวก็ ได้นะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
เราเราทำดีไปนะพ่อเนาะ
แม่นเพิ่นให้มาทำความดีแล้วเด้
ไม่แน่ ครับไม่แน่งวดนี้ ห้าสี่หนึ่ง สามตัวตรงๆทำไงนะพ่อเนาะ
อ้าว โอ้ยอยากให้ปังๆอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
อยากให้ปังๆให้ เอฟ ซี เพิ่นถูกหมดทุกคนนั่นล่ะพี่ๆน้องๆเลือดเป็นเอ้ามันก็ไหลมากับมันเป็นตัวเลขขึ้นเลยแหม
ครับ อ
อืม
มันสิไหลืมาก็หมุนปุ๊บหมุนปุ๊บจังซี้มันเป็นเลขห้าเด้บัดนี้มันก็ลงๆคือเขาเขียนหนังสือนั่นน่ะแต่ว่ามันเป็นตัวซ้ำนี่ล่ะตัว
ม
จ้า
ตัวตัวเขาเขียนตัวตัวเลขนะว่าง่าย
ตัวแดงเลยเหรอพ่อ
เลข เลขแดงขึ้นหน้าเอิกพ่อ
แดง
โอ้
พ่อก็เลยซอกมึงสิเอาตัวเลขตัวมันคืองามแต่จอเลยว่าพุ่นน่ะ
จึงคือ อืม
โอ้ปานนั้นอีหลีเด้แต่ว่า
เคยฝันแบบนี้บ่แดงจึ่งครึ่งนี่เคยเคยฝันเห็นเลข
บ่ทันเคยฝันเคยเห็นฝันนั่นตั้งแต่อยู่บ้านมาใส่หน้าเอิกวันมันสิบ่แม่นซะบ่
โอ้
อืม
ถ้าเกิดพ่อเห็นตัวแดงจึ้งครึ่งนี่ส่วนมากออกเลยเหรอครับผม
อีหลี ออก
สามตัว
พ่อมั่นใจสามตัวแต่ว่าให้ตัดเอาแน่
เออ
ไปหาลอตเตอรี่ไปแน่ว่ามันมีตัวไหนแน่ภายในสามตัวมันมีตัวไหนติดนำกัน
อืมๆ
มันสิกลับหรือบ่กลับก็อยู่ในหันแหละหมุนเอาเพราะว่า
ครับ
โมเน่โชคให้โชคมันตั้งเที่ยก็ไปจับเด้อเออคือว่าหนึ่งสี่ห้าหรือจังซี่นะ
ครับ
บ่หาไปจับถือไปถือรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจังได๋ล่ะแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
อืม
นั่นล่ะ เป็นโชคของไผของมัน
ครับผม
แต่ว่าพอบ่ซื้อ
บอกอย่างเดียว
บอกอย่างเดียว
อื
<chuckles>
ม